บ้านไม้หลังเก่าของยายตั้งอยู่ท้ายหมู่บ้าน ณ หลังบ้านเป็นป่ารกทึบที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่าป่าช้าเก่า มีเพียงรั้วลวดหนามและแนวต้นกระถินเตี้ยๆกั้นแบ่งเขตของบ้านคนกับที่ของคนตาย ตอนนั้นผมอายุประมาณสิบขวบ ช่วงปิดเทอมตอนเมษา ผมมักจะไปอยู่ที่บ้านยายกับไอ้เบิ้มเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกัน และหนิง น้องสาวตัวเล็กของผม กิจกรรมโปรดของเราคือการเล่นซ่อนแอบ ยิ่งตะวันเริ่มตกดิน บรรยากาศโพล้เพล้ที่ผู้ใหญ่สั่งห้ามหนักหนาว่าไม่ให้ออกมาเล่น ยิ่งทำให้การซ่อนแอบตื่นเต้นขึ้นเป็นทวีคูณ เย็นวันนั้นท้องฟ้าแสงพระอาทิตย์เริ่มริบหรี่ ลมเย็นเยือกพัดวูบมาจากทางหลังบ้าน กลิ่นธูปจางๆลอยมาแตะจมูก ซึ่งเป็นเรื่องปกติของบ้านที่อยู่ใกล้ป่าช้า แต่คืนนี้กลิ่นมันแรงกว่าทุกที ตาไอ้เบิ้มมันคนหา ผมตะโกนสั่งก่อนจะรีบวิ่งแยกย้ายกับหนิงไปหาที่ซ่อน ไอ้เบิ้มเริ่มนับเลขเสียงดัง สิบ เก้า แปด ผมวิ่งอ้อมไปทางหลังบ้านใจเต้นตึกตัก ปกติผมจะซ่อนใต้ถุนบ้านหรือหลังโอ่งมังกร แต่วันนี้ผมอยากได้ที่ซ่อนที่เด็ดที่สุด ผมเหลือบไปเห็นซอกเล็กๆระหว่างโรงเก็บฟืนเก่ากับแนวรั้วลวดหนามกั้นป่าช้า ตรงนั้นมีพุ่มไม้พอที่จะบังตัวเด็กสิบขวบอย่างผมได้มิดชิด ผมแทรกตัวเข้าไปนั่งยองๆ กอดเข่า ลมหายใจหอบถี่ กลิ่นดินและกลิ่นเหม็นเขียวของหญ้าตีขึ้นจมูกของผม เสียงไอ้เบิ้มตะโกน ศูนย์ เอาละนะ ดังแว่วมาจากหน้าบ้าน ผมนั่งนิ่ง พยายามกลั้นหายใจ ฟังเสียงฝีเท้าของเบิ้มที่วิ่งตึงตังไปทางเล้าไก่ ผ่านไปครู่ใหญ่ ทุกอย่างเงียบสงัด เงียบจนผิดปกติ แสงพระอาทิตย์ค่อยๆลับขอบฟ้า ผมเริ่มรู้สึกถึงความวังเวงที่ทางด้านหลัง รั้วลวดหนามห่างจากหลังผมไปไม่ถึงคืบ กรับ เสียงเหยียบใบไม้แห้งดังขึ้น ไม่ใช่จากทางบ้านยาย แต่มาจากอีกฝั่งของรั้ว นั่นคือฝั่งของป่าช้า ผมสะดุ้งเฮือก หันขวับไปมองผ่านช่องว่างระหว่างลวดหนาม มันมืดมากจนแทบมองไม่เห็นอะไร นอกจากเงาตะคุ่มของต้นไม้ใหญ่และเนินดิน ครืด ครืด เสียงเหมือนคนลากเท้าหนักๆเดินช้าๆบนพื้นดินแห้งๆ เสียงนั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนมาหยุดอยู่ตรงหน้าพุ่มไม้ที่ผมซ่อนอยู่พอดี หัวใจผมเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมานอกอก ผมรู้แน่ว่าไม่ใช่ไอ้เบิ้มและไม่ใช่หนิง ไม่มีใครบ้าพอที่จะเดินอ้อมไปเข้าทางป่าช้าแน่ ผมกลั้นใจค่อยๆแหวกใบไม้ออกดูทีละนิด สิ่งที่ผมเห็นมันทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ ท่ามกลางความมืดสลัว มีเท้าเปล่าคู่หนึ่ง สีขาวซีดเปื้อนดินโคลนสีดำ ยืนนิ่งอยู่หลังรั้วลวดหนาม ห่างจากหน้าผมไปไม่ถึงฟุต นิ้วเท้าทั้งสิบจิกเกร็งลงบนพื้นดิน ผมตัวแข็ง ขยับไม่ได้แม้แต่ปลายนิ้ว สายตาของผมค่อยๆไล่จากเท้านั้นขึ้นไปด้านบนช้าๆ เห็นชายผ้าถุงเก่าๆขาดขาดสีทึมๆ และก่อนที่ผมจะทันได้เห็นใบหน้าของเจ้าของเท้านั้น มีเสียงกระซิบแหบแห้งเย็นเยือก ดังลอดฐานรั้วลวดหนามเข้ามาข้างหูผม เจอแล้วไอ้หนู ไม่ใช่เสียงไอ้เบิ้ม มันเป็นเสียงของผู้หญิงแก่ๆที่แหบแห้งเหมือนไม่มีน้ำลายในคอ วินาทีนั้นสติผมขาด ผมกรีดร้องสุดเสียงเท่าที่เด็กสิบขวบจะทำได้ ดีดตัวลุกขึ้นแล้ววิ่งไม่คิดชีวิต ผมวิ่งหน้าตั้งกลับไปทางหน้าบ้าน ผมชนเข้ากับไอ้เบิ้มที่กำลังเดินงงๆอยู่กลางลานบ้านอย่างจัง จนเราทั้งคู่ล้ม เฮ้ย ไอ้ต้น เป็นบ้าอะไรวะ ร้องซะบ้านแตก ผมหอบตัวโยน ชี้มือไม้สั่นไปทางหลังบ้าน พูดไม่เป็นภาษา ผี มีคน มีคนอยู่ในป่าช้า มันเห็นกู ยายวิ่งลงมาจากบนบ้านพร้อมไม้เรียว ไอ้พวกนี้เล่นอะไรกันดึกดื่นป่านนี้ ยายบอกแล้วใช่ไหมว่าหลังตะวันตกดินห้ามลงมา คืนนั้นผมโดนตียับ แต่ความเจ็บปวดจากไม้เรียวเทียบไม่ได้เลยกับความกลัวที่อยู่ในหัว ผมเล่าให้ยายฟัง ยายทำหน้าเครียดแล้วรีบพาผมไปไหว้พระ ตั้งแต่วันนั้นผมไม่เคยเฉียดเข้าไปใกล้โรงเก็บฟืนหลังบ้านอีกเลย และไม่ว่าใครจะชวนเล่นซ่อนแอบสนุกแค่ไหน ถ้าตะวันเริ่มตกดินเมื่อไหร่ ผมคือคนแรกที่จะรีบวิ่งขึ้นบ้านและล็อกประตูทันที